สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายจีนสิพาไปชมมังกรยายจีนพี่น้อง กำลังออกดอกอย่างสวยงามเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง หญ้ากะฮกอีกแล้ว พุ้นน่ะ สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ดอกมังกรยายจีน ยุบแล้วก็มี กำลังออกดอกอย่างสวยงามเลยพี่น้องพุ้นน่ะ สวยสวย ว้าน สวยขนาด ดอกมังกรยายจีน พาไปชม หมากใหญ่แล้วก็มีเด้อ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องต้นนี่ ตุมุติมิ ตุมุติมิ บักหลายพี่น้อง ตุมุติมิ ตุปูติปิอยู่พุ้นน่ะ ออกแล้วดอกมังกรยายจีน
หอมแดง กระเทียมพริกแห้งไข่ไก่ หอมแดง กระเทียมพริกแห้งไข่ไก่ สาดยางนะครับ